สวัสดีครับผมเราขอนำทุกท่านมารับชมการจำลองการแข่งขันศึกฟุตบอลนัดพิเศษศึกวันแดงเดือดในเกมนัดที่สองครับซึ่งเกมแรกก็จบไปแล้วครับในการดวลกันไปอย่างสุดมันระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนยูที่แอนฟิลด์ ใน ส่วนนัดที่สองนี้จะถือว่าเป็นบทสรุปในการเจอกันของสองทีมนี้ในเวอร์ชันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในระบบการยืนแบบ สี่ สี่ สอง นะครับ อย่างไร เรามาลุ้นกันว่า จะเป็นแมนยูเลยครับหรือว่าลิเวอร์พูลที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้ไปได้ในเกมนี้แหละครับถ้าหากใน เก้าสิบ นาทีทั้งสองทีมเสมอกันจะด้วยสกอร์อะไรก็ตามเราจะนำไปรวมกับสกอร์ในเกมแรกนะครับที่จบลงด้วยผลเสมอกัน สามสาม นะครับ หากเสมอกันใน เก้าสิบ นาทีก็จะต่อเวลาครับแล้วถ้ายังทำอะไรกันไม่ได้ก็จะดวลจุดโทษนะครับตัดสินชี้ขาดในเกมที่จะเจอกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดวันนี้แหละครับแมนยูไนเต็ดครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลขอบคุณทุกท่านมากมายนะครับที่มาคอมเมนต์แล้วก็บอกว่าพี่ถ้าหายเจ็บคอแล้วช่วยอัพแมตช์ที่สองให้ดูด่วนๆเลยนะครับอย่างไรก็ตอนนี้ยังไม่ได้อาการดีขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่คิดว่า เกรงใจเพื่อนๆครับทำให้เพื่อนๆต้องมารอคอยอะไรเนิ่นนานมากมายไม่ได้ครับแอดมินก็อยากพากแมตช์นี้มากๆนะครับฉะนั้นเราจะทำให้ได้ชมกันเลยครับค่ำคืนนี้ระหว่างที่เพื่อนๆยังนอนไม่หลับแล้วก็ใครหลายคนที่อาจจะเครียดจากการทำงานหรือว่ากำลังประสบภาวะในช่วงของน้ำท่วมอยู่ขณะนี้ขอเป็นกำลังใจให้นะครับให้ทุกคนสู้ๆไปด้วยกันครับแล้วก็ถ้าใครรอดูฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็มาชมแมตช์นี้รอคอยเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันก่อนครับเอาละครับในชื่อของฝั่งเจ้าบ้านแมนยูครับประตูเป็นเดวิดเดคอาร์กองหลังมีอารอนมาบิซาก้าราฟาเอลวารานแฮร์รี่แม็กไกวลุคชอครับกลางรับดิสกอตไมค์โทบิเน่ครับส่วนริมเส้นฝั่งขวาเป็นเมสันกินบูดซ้ายเป็นพอลป็อกบากลางรุกเป็นบูโน่แฟร์นันเดสหน้าคู่เป็นเอดิสันคาวานี่และคริสเตียโน่โรนัลโดนี่คือสิบเอ็ดตัวจริงจากเกมที่พวกเขาบุกไปเยือนลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์นะครับฝั่งของทีมเยือนลิเวอร์พูลครับประตูเป็นอลิสันเบเกอร์กองหลังมีอเล็กซานเดอร์อาร์โนเชอร์มาติปวจิลฟันไดแอนดรูโรเบอร์สันครับกลางมีฟาบิโอจอร์แดนเฮเดอร์สันเคอร์ติสโจนสามประสานสุดร้อนแรงครับโมเมซาร่าดูโกโชตาและซาดิโอมาเน่ครับ สี่ สาม สาม นี่เป็นแผนจากเกมเดิมที่ลิเวอร์พูลใช้ในเกมที่ดวลกับแมนยูจาก แอนฟิลด์ในเกมนัดแรกนะครับ จะถือเป็นบทสรุปแล้วครับในการเจอกันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเวอร์ชันแผน สี่ สี่ สอง ดังฝันที่แฟนๆแมนยูอยากจะเห็นและได้รับชมสักครั้งหนึ่งนะครับในการคุมทัพภายใต้ของกุนซือโอเล่กุนนาร์โซชาครับของจริงยังไม่เกิดขึ้นไม่เป็นไรครับมาชมการจำลองของเราไว้ก่อน เอาละครับเกมเริ่มครับเป็นแมนยูได้เริ่มก่อนนะครับเจ้าบ้านจะบุกจากซ้ายไปขวาครับลิเวอร์พูลเป็นทีมเยือนนะครับ เกมแรกขออนุญาต spoil สกอร์เสมอกันมาสามประตูต่อสามครับ เกมนี้ถ้าเสมอกันก็จะต่อเวลาพิเศษถ้ายังทำอะไรกันไม่ได้ก็ชี้ขาดในการดวลจุดโทษนะครับ บอลของแมนยูป็อกบาไม่ผ่านเทรนต์แต่ว่าจังหวะจะกระชากหนีก็ทำบอลออกไปแล้วครับเป็นทุ่มของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วครับ ขอบคุณกำลังใจที่ให้มากับแอดมินด้วยนะครับรู้สึกว่าให้เพื่อนรอนานไม่ได้ครับครับดูเกมต่อคาวานี่ คาวานี่เลือกกรีนวูด รอวาบิสก้าเติมได้เล็งแล้วครับดูว่าจะเรียดมาในเขตโทษแล้วกรีนวูดหยอดมา <laughs> ติดโรกิวฟันได โชต้าเก็บกับเคอร์ติสโซนแล้วใช้ความเร็วของซาโดมาเน่ครับวาบิสก้าเกือบจะลงมาซ้อนไม่ทัน อ่าก็ฟาบิโอให้มาที่มาเน่ มาเน่เคอร์ติสโจนโจนตรงกลางโชต้าเบิร์นมาซ้ายโรเบอร์สันมาเน่มาเน่จะพลิกหนีฟาบิสก้าครับกลายเป็นทำบอลออกไปเป็นทุ่มของแมนยูไนเต็ดแล้วครับ ทายผลกันได้นะครับบทสรุปน่าจะมีให้เราได้ดูกันในเกมนี้นะครับแต่ว่าจะถึงต่อเวลาหรือไม่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะดูจังหวะนี้ของกรีนวูด เมสันกรีนวูดเจอกับโรเบอร์สัน หาเหลี่ยมหาช่องก็เปิดติดยังย้อนคืนถึงวานบิสก้าแล้วมาจังหวะนี้กัดของแม็กโทมิเน่แถวสองไม่มีใครเลยครับโอ้โห โชต้าลงมาเก็บบอลแล้วให้มาถึงซาร่าอะไรก็จังหวะเปิดมาของเทรนต์ ซาร่าบอลมันช้ากว่าสปีดของซาร่าย้อนคืนเทรนต์มา จะให้ช่องกับซาร่าแล้วครับ ลูกช่อ บางเราแย่งขึ้นมาได้เป็นบอลของแมนยูไนเต็ดแล้วครับ ออกมาไหลไม่ดีติดอเล็กซานเดอร์โนแต่ก็จ่ายกับซาร่าออกด้านข้างไปเป็นทุ่มของแมนยูครับ จะเป็นประตู จากทีมเยือนนี่ไม่นับนะครับถือว่าเสมอกันอยู่ สามสาม ครับตอนนี้เอาแล้วโชตาไหลมาแล้วเป็นที่มาเนซัดเข้าทางเคอร์ติสโจนโอ้โหโอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับมาแนวรับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีใครตามเคอร์ติสโจนครับแล้วลิเวอร์พูลบุกมานำแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับตอนนี้สกอร์รวมเป็นสี่ประตูต่อสามครับเวโกไม่มีผลนะครับที่แมนยูไปยิงมาได้แล้วครับ โอ้โหดิค่ะ นี่ครับยืนโล่งแล้วโอ้โหจังหวะที่มาเน่พลิกมาไม่มีใครตามเคอร์ติสโจนครับแล้วโอ้โหซัดด้วยซ้ายครับ ผ่านมือเดคาเข้าไปครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ แมตช์นี้เราจะจริงจังนิดนึงนะครับเพราะว่าเราได้รับคำแนะนำมาจากเพื่อนๆท่านหนึ่งบอกว่า <laughs> นอกเรื่องมากไปหน่อยครับแต่แอดมินไม่ซีเรียสนะครับถือว่าเป็นคำแนะนำที่ดีแล้วก็ขอบคุณมากๆครับผมแต่ก็บางคอมเมนต์เพื่อนๆก็บอกว่าอย่าซีเรียสจริงจังเกินไปนะครับก็อยู่สายกลางก็แล้วกันนะครับขอให้รับชมเพื่อความบันเทิงแล้วก็ เอาแบบเพื่อสุขภาพสบายๆนะครับผมเอาละครับกลับสู่เกมกันต่อครับเป็นลิเวอร์พูลบุกมานำ แมนยูไนเต็ดอยู่ หนึ่งศูนย์ ครับสกอร์รวมเป็น สี่สาม กรีนวูด ดูที่กรีนวูดให้คาบานี่มาติบ ยืนรอดักอยู่เลยครับบอลของลิเวอร์พูลมาเน่ เจอวานบิสก้าสไลด์แย่งคืนกลับมาแม็กโทมิเน่ครับให้กับวานบิสก้าแล้วมาที่ช่องทางขวากรีนวูดบูโน่ย้อน เล่นกับกรีนวูดแต่ว่ายังไม่ไปต่อเลยครับกรีนวูด ครับลิเวอร์พูลยังบอลกลับมาครองได้ ฟันได ออกมาที่อเล็กซานเดอร์โนเอเดอร์สันขยับไปทางขวา มีมาเน่ขอช่องอยู่ไม่ไม่ได้ครับแล้วบูโน่แม็กโทมิเน่ วางมาทางซ้ายป๊อกบาต่อให้กับโรนัลโดมีฟันไดตามประกบอยู่แล้วครับอเล็กซานเดอร์โน ซาร่า นำอยู่ หนึ่งศูนย์ นี่ก็เล่นสบายขึ้นเลยครับลิเวอร์พูล โชต้าอเล็กซานเดอร์โนให้กับซาร่าซาร่าจะหนีแม็กโทมิเน่ให้ได้ครับไหลเส้นอยู่แล้วจังหวะการจะเปิดแล้วติดแม็กโทมิเน่ ต้องมาเองก่อนแล้วขนานเส้นมาครับมีโรนัลโด้ ฟันไดขวางทางของโรนัลโด้เลยครับ พาบอลกลับมาย้อนกับฟาบิโย เจอบรูโน่บีบนะครับฟาบิโย ไปข้างหน้าไม่ได้วนหาเพื่อนใหม่มีช่องทางขวาซาร่าก็มาถึงโชต้าโชต้าที่แม็กควายไปชนกับแพดดี้แม็กควายครับแล้ววารานมาช่วย บอลของแมนยูครับ เกมมาสามสิบเอ็ดนาทีในครึ่งแรกลิเวอร์พูลนำอยู่หนึ่งต่อศูนย์ โรนัลโดแม็กโทมิเน่ โอกาสของแมนยูยังไม่มากเอาครับแล้วกินวูดให้มาที่บูโน่จับจังหวะแรกยาวไปเลยครับแล้วเจอของอยู่บูโน่ซัดโอ้โหติดแล้วอีกครั้งหนึ่งก็โอ้โห โอ้จังหวะแรกของบูโน่เลยครับว่าแต่งจับยาวไปหน่อยเลยครับแล้วต้องไม่ต้องจังหวะจะยิงเนี่ยก็เจอบีบให้ต้องยิงมุมแคบๆเลยครับบูโน่ โอ้เด็กอลิสันก็ยังปิดมุมได้ดีนะครับ เป็นเตะมุมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วครับ ดูจะระมัดระวังแล้วก็เน้นมากๆนะครับแมนยูไนเต็ดในแต่ละจังหวะที่มีโอกาสนะครับ คือคู่นี้จะฟอร์มดีไม่ดีเจอกันทีไรเนี่ย ยังกับมีอะไรวิเศษให้กับนักเตะเนี่ยแลกกันเต็มที่นะครับแล้วคาวานี่มาจังหวะนี้ โอ้ไปลื่นเสียหลักครับคาวานี่ นำอยู่ก็จริงว่าสีหน้าของเยนคอมนี่ก็ยังเคร่งเครียดอยู่แล้วครับ คือแมนยูเต็ดเนี่ยไป ตีเสมอพวกเขาได้ในช่วงท้ายๆด้วยนะครับ จากเกมแรกที่แอนฟิลด์ เคอร์ติสโจน มาเน่ ฟาบินโญ่เอาครับมาที่มาเน่เข้าไปกับโชต้ามาทางซ้ายบอลของโรเบอร์สันเปิดติดฟานบิซาก้าครับเป็น จังหวะเตะมุมของลิเวอร์พูล ถ้าจบแมตช์นี้ไปนะครับจะขออนุญาตพักเสียงสักช่วงหนึ่งนะครับช่วงหนึ่งเลยนะครับ เอาละครับเล่นสั้นซาร่า ซาร่าหยอดเข้ามาแล้วได้โขกจังหวะนี้แล้วเดกาครับโอ้โหผัดไปได้ครับโอกาสของซาโดมาเน่ ลิเวอร์พูลยังได้ลุ้นในจังหวะที่มีโอกาสได้กดดันแมนยูเต็ดต่อเนื่องเลยนะครับ โอ้ดูภาพบรรยากาศของฟีฟ่าครับใน ส่วนของมุมนี้ของโรเบิร์ตสันนะครับ ซาร่าขยับมา มาเล่นสั้นๆซาร่าหยอดก็ยังติด โรนัลโด้ครับแฟนแฟนแมนยูไนเต็ด โอ้โมนาแต่ละจังหวะนี่คือ ถ้าโดนอีกลูกนี่งานยากเลยนะครับ อาครับแต่มุมโรเบิร์ตสันขอเปิดเองบ้างแล้วเป็นมาเน่ครับโอ้โห ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยครับแล้ว สองประตูต่อศูนย์ครับลิเวอร์พูลบุกมานำแมนยูไนเต็ดถึงโอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วครับจากประตูที่สองของซาดิโอมาเน่ โอ้โห คือประตูแรกนี่ก็มีส่วน ที่ไปยิงอัดแนวรับของแมนยูไนเต็ดแล้วเคอร์ติสโจนเนี่ยสอดขึ้นมายิงประตูได้เนี่ยมาเน่ครับ โอ้โหแม็กโทมินี่ครับประกบไม่ดีแล้วฟานบิสก้าจะโขกสกัดก็ไม่โดนบอลก็เสร็จมาเน่แหละครับ ปรบมือให้เลยครับเย็นครับ สองศูนย์ ครับโอ้โหงาน ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับยูไนเต็ดไม่ดีขึ้นแล้วก็ต้องตาม ถึงสองประตูแล้วครับ ครึ่งแรกเหลือสามนาทีครับ เอาครับแมนยูมาใหม่ แม็กโทมิเน่ต้องไปแก้กันหนักเลยนะครับครึ่งแรกโอกาสก็น้อยครับแล้วก็มาเสียสองประตูเอาครับบล็อกมา มาทางซ้ายบล็อกมาหักกลับเข้ามามีโรนัลโดโยกมาเปิด ติดครับยังได้อยู่ ลูกชอ ลูกชอขวางมาเองยาวไปแล้วครับเจอเคอร์ติสโจนจิ้มแย่งบอลไปซาร่าออกมาที่ฟันไดแล้วมาเนี่ยทดครึ่งแรกสามนาทีครับเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ด โรเบร์ตสันมาที่โชต้า ชิปคาบมาจังหวะนี้แล้วมานี่ไปแย่งบอลมาแล้วก็เปิดติดฟาบิสก้าแล้วครับ โอ้นี่ต้องระวังนะครับจังหวะแต่มุมของลิเวอร์พูลครับเสียประตูมาแล้วครับนี่ครับช็อตนี้ของซาดิโอมาเน่ผมไม่ไม่โดนบอลนะครับฟาบิสก้าครับ แล้วก็ตกมาถึงมานี่แหละครับแม็กโทมิเน่ก็ เจอบังไปแล้วแหละครับ โรเบิร์ตสันกับซาร่าอยู่ที่มุมธงแล้วครับเป็นซาร่าขอเล่นสั้นๆใหม่แล้วหยอด <laughs> โอ้โหติดโรนัลโดโรเบิร์ตสันเบิดได้ขวามาอีกครั้งนึงก็มีแฮร์รี่แม็กควายครับมงสกัดมา คาวานี่ จบเกมครึ่งแรกครับที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับเป็น ทางด้านลิเวอร์พูลครับบุกมานำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่สองประตูต่อศูนย์ครับสกอร์รวมเป็นห้าประตูต่อสามนับจากเกมแรกที่พวกเขาเจอกันที่แอนฟิลด์นะครับจากที่เสมอกันมาสามประตูต่อสามแล้วครับ โอ้นี่ก็โดดเด่นมากครับซาดิโอมาเน่แล้วก็ทำประตูได้ด้วยครับเคอร์ติสโจนครับยิงให้ลิเวอร์พูลนำไปนาทีที่สิบเจ็ดนะครับแล้วก็ประตูที่สองจากซาดิโอมาเน่ครับ นี่ก็จะจริงจังนะครับในช่วงพักครึ่งตามคำแนะนำของเพื่อนๆนะครับผม จังหวะใน โอกาสของลิเวอร์พูลเนี่ยครับมาแล้วเคอร์ติสโจนครับไม่มีใครตามประกบเขาเลยครับแล้วโอ้โหต้องต้องบอกว่าเท้าซ้ายนี่ยิงได้หนักแน่นมากๆนะครับเคอร์ติสโจน สอดขึ้นมา ไม่มีใครตามครับแล้ว โอกาสของบรูโน่ครับ คือจังหวะแรกที่ก่อนจะมาถึงช็อตนี้ของบรูโน่เนี่ยเจ้าตัวก็จับบอลยาวไปหน่อยครับทำให้ เหลือมุมแล้วก็เวลาน้อยที่จะยิงใส่อลิสันครับ นี่ครับ ลูกโหม่งของซาดิโอมาเน่ในการป้องกันช่วยแมนยูไว้ได้นะครับในช็อตนี้ มีโอกาสได้โหม่งนะครับมาเน่ในการช่วยไว้ได้แล้วก็มาโดนจากช็อตนี้เลยครับ การยืนประกบไม่ดีครับแล้วมาเน่ขยับ ดูช้าๆแล้วนี่ครับไม่โดนบอลครับวาบิสก้าแล้วกลายเป็นว่า มาเน่สะบัดเปลี่ยนทางผ่านเดคาเข้าไปครับเป็นสองประตูต่อศูนย์แล้วครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังนะครับอาจจะดูว่าแมนยูจะแก้เกมมาอย่างไรหรือจะเป็นลิเวอร์พูลที่บวกเพิ่มหนีห่าง ไปได้อีกประตูแล้วครับเอาละครับมาดูเกมข้างหลังครับ เกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแมนยูเต็ดตามอยู่ศูนย์ต่อสองครับ มาติบเล่นกับฟาบิโอไปให้กับเฮเดอร์สัน ดูจะ ดึงบ้างนะครับฝั่งของลิเวอร์พูลอ่าครับข้ามมาทางขวาซาร่าซาร่าเจอกับลูกชอ โอ้แข็งแกร่งนะลูกชอ อ่าครับแล้วโอ้ให้ไม่ดีครับทางเฮเดอร์สันมาที่โชต้าครับโอ้โห เกือบโดน สามศูนย์ นะครับแมนยู โอ้ยนี่ไปไกลไปคืนมาแล้วเราเพื่อนไม่พร้อมครับ แล้วโชต้าครับยิงยัดเสาแรกในการยังช่วยแมนยูไม่โดนลูกที่สามแล้วครับโอ้โห ดูแกก็เหนียวจริงนะครับ ช่วย ไหวได้ช็อตนี่ซาร่าหยอดมาใหม่แล้วฝันไดโอ้โหนี่ครับเสียอีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้ลิเวอร์พูลเร่งหนักครับในครึ่งหลัง โอ้โหกล่าวว่าจะปิดแมนยูให้ได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ ครับลูกช่อ ต้องเร่งทวงคืนสักหนึ่งประตูก่อนนะครับแมนยู ข่าวนี้ข่าวนี้ให้กับบรูโน่บรูโน่ออกมาแล้วมีโรนัลโดซ้ายเป็นป็อกบาครับเอาบอลลงได้ป็อกบา ยกนี้มาคืนมาแล้วจังหวะนี้ได้ซันแล้วครับโอ้โหคาวานี่ครับหนึ่งประตูต่อสองครับแมนยูเต็ดไล่มาครับจากเอดิสันคาวานี่โอ้โหเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ว่าทำเร็วนะครับแมนยูช็อตนี้แล้วต้องชมครับคาวานี่ โอ้โหดูครับจากป็อกบาครับขวาบอลลงแล้วโยกนิดเดียวมาแล้วต้องชมครับบรูโน่ให้เร็วแล้วคราวนี้อยู่ตรงนั้นครับว่า โอ้ยืนตำแหน่งดีมากครับตัดสินใจ ยิงเร็วแล้วติดไซด์มา อลิสันเบเกอร์ครับ เอาละครับแมนยูไนเต็ด ได้ประตูตามมาเป็นหนึ่งต่อสองครับสกอร์รวมตอนนี้เป็นสี่ประตูต่อห้าถือว่ากลับมาได้เร็วในช่วงต้นครึ่งหลังนะครับ ยิงกันแบบนี้ก็น่าจะสนุกแล้วครับยัง ไม่ทิ้งห่างมากครับลิเวอร์พูลแล้วตอนนี้ห่างเพียงแค่หนึ่งประตูแล้วนะครับอืมว่าพลาดแล้วไปกาดของโชต้าโชต้ายิงเองโอ้โห โอ้เดกาครับ บอกว่าเพื่อนยืนประกบนี้มีปัญหาชัดเจนแล้ว จังหวะยิงก็ต้องเยี่ยวตัวหลบให้ครับโอ้โหปลายมือนะครับ เอาละครับเตะมุมของลิเวอร์พูลครับทีที่ห้าสิบเจ็ด
Substitution for Manchester United.
มีขยับเปลี่ยนตัวครับ ส่งเดิมย่ามาเตชลงมาแทนสกอตแม็กโทมิเน่แล้วลิเวอร์พูลก็เป็นโรเบโตฟิมิโน่ครับ มาแทนทางด้านโชต้าเลยครับ ซาร่าฮอลเลนสันซาร่าโยกหนีโรโดมาหยอดด้วยขวามาแล้วได้โค้งโอ้โหชนเสาครับว่าฟิมิโน่ตัวที่สามของลิเวอร์พูลยังไม่มาอ่าครับครับนี่มองขึ้นมาบูโน่ อู้ ลิเวอร์พูลโชคร้ายอ่ะแมนยูยังโชคดีครับโอ้โหฟิมิโน่มาโค้งเกือบจะได้ประตูครับแล้ว บูโน่ให้กับคาวานี่มันย้อนไปหน่อยครับซาร่าพลิกหนีลูกชอมาแม็กไกวดันมาบีบแล้วเป็นบอลของแมนยู อ่าครับคาวานี่ คาวานี่ เสียกับมาติป เฮเดอร์สัน ฟิมิโน่ เฮอร์ติชน โจนส์ มานี่ครับออกมาอเล็กซานเดอร์โน ย้อนฟาบินโยฟิมิโน่เข้ามาแล้วกาดของมานี่ โอ้การเด้งๆของมานี่เดอดิคาครับ นี่จับแล้วยิง โอ้เล็งมุมแล้วแต่เดกาครับโอ้โหช่วยแมนยูได้อีกครั้งหนึ่งแล้วครับ โอ้ยังยังลิเวอร์พูลยังสองหนึ่งอยู่ มาแล้วครับเป็นเตะมุมครับเทนอเล็กซานเดอร์โน ครับมีขยับเปลี่ยนของฝั่งแมนยูครับเป็นจาดอนซันโชครับลงมาแทนเมสันกรีนวูดและอเล็กซ์ออกเลตเชมเบอร์เลนครับแทนจอร์แดนเฮนเดอร์สัน ทีที่หกสิบห้าครับซันโช เพื่อนๆบอกว่า อยากเห็นแรดฟอร์ดนะครับเดี๋ยวถ้า หายดีอย่างไรเดี๋ยวมาเจอกันกับเวอร์ชันของแรดฟอร์ดในระบบ สี่ สี่ สอง ต่อนะครับสำหรับแมนยูไนเต็ด แต่จะพาไปเจอกับใครนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลูชอ บอลของแมนยูบูโน่ต้องคืนแฮร์รี่แม็กไกวครับ ต้องเน้นในการให้บอลว่าไปพลาดนี้เสียท่าลิเวอร์พูลนี่โดน บวกเพิ่มได้เลยนะครับ บูโน่ก็ตามเกมกลาง ขวามีครับบูโน่ให้มาช่องนี้ที่ซานโชล็อกมาคาวานี่โอ้โห โอ้ยตีเสมอไม่ได้ครับ เฮ้ยเส้นคาวานี่ ตัวเหมือนจะแป๊กไปเองหรือเปล่าครับมองมุมนี้ก็เห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ โอ้กลายเป็นเตะจากเขตประตูของลิเวอร์พูลครับซานโชมาแล้วเกือบจะได้แอสซิสต์ครับเมื่อสักครู่ เอาละครับลิเวอร์พูล ส่งนาบีเคต้าครับมาแทนเคอร์ติสโจนก็ ทำประตูได้ในเกมนี้นะครับเคอร์ติสโจน เป็นเกต้าลงมาแทนแล้วครับอลิสันเปิดมา แล้วลูกชอมงหนุนไปใหม่ครับโรนัลโดให้ ข่าวนี้กลับมาที่โรนัลโดคืนข่าวมานี่แล้วมาช่องนี้ที่วันบิซาก้าโอ้โห โอ้ตีเสมอได้ครับแมนยูไนเต็ดจากอารอนวันบิซาก้าเกือบจะกักกันกับบูโน่แต่ว่าเห็นแล้วปล่อยให้ครับบูโน่แล้วนี่ครับวันบิซาก้าเติมมาเป็นสองประตูต่อสองครับ เกมนี้ นี่ครับมันสู้กันของ เอ ไอ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับโอ้โห เกมที่แล้วว่ามันนี่เกมนี้ก็ไม่ยอมน้อยหน้าครับนี่ครับแล้วโอ้โหจังหวะนี่ถือว่าบอลมาเข้าทางอารอนบิซาก้าครับ โอ้เหมือนจะไปโดนโรซันนิดนึงด้วยนะครับบูโน่เกือบจะไปเกี่ยงกันแต่ จังหวะสอดมาแล้วครับเป็น สองสอง ครับเป็นแฟนที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ สกอร์ตอนนี้เสมอกันอยู่ที่ห้าประตูต่อห้าครับรวมจากนัดแรกที่แอนฟิลด์ด้วย โอ้ยังยังเหลือเวลา ให้ทั้งสองทีมด้วยครับ อีกสิบห้านาทีแล้วครับเกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนัดที่สองตัดสินชี้ขาด บูโน่ แมนยูดูดีขึ้นครับตีเสมอได้แล้วลิเวอร์พูลดูช็อตๆไปเหมือนกันแล้วซานโช โอ้รับหน้า อืมขยับ โอ้โหนิดเดียวนะครับซานโชที่ที่แขนแล้วครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนัดนี้ก็ฝากกดไลค์ ให้แอดมินด้วยนะครับจะได้ดูว่าชอบดูแมตช์แบบนี้กันเยอะๆนะครับจะได้ ทำให้ถูกต้องตามที่เพื่อนๆชอบกันนะครับ ดูจะ เริ่มระมัดระวังกันมากขึ้นกับช่วงเวลาที่เหลืออยู่อย่างที่เรียนไว้ในช่วงแรกนะครับว่าถ้าเสมอกันครับ จะด้วยสกอร์เท่าไรก็ตามจะสู้กันต่อในการ ดวลกันช่วงต่อเวลาพิเศษเพิ่มนะครับถ้ายังทำอะไรกันไม่ได้อีกก็จะตัดสินในการเอาจุดโทษสู้กันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วครับ อ่ะครับโรซัน ซาร่ามาที่เคต้ามีช่องมานี่เลือกฟิลโดแล้วซัดจังหวะนี้โอ้โห จิมเลน ริกาเซฟช่วยแมนยูไว้ได้อีกครั้งหนึ่งเลยครับ โอ้คำถามอยู่ที่ลิเวอร์พูลว่าจบไม่ได้หรือว่าเดกาหนึบด้วยนะครับ โอ้แมนยูเต็ดรอดพ้นไปหลายครั้งนะครับถ้าไม่มีเขาคนนี้แหละครับ โอ้โหยังยังสวนกันอยู่ สองสอง ครับกำลังจะเข้าสู่ช่วงสิบนาทีสุดท้ายของเกมแล้วครับ ความกดดันนี่ก็ชัดเจนเลยครับฝั่งของแมนยูเต็ด แต่ลิเวอร์พูลก็จะพลาดไม่ได้นะครับ โดนตีเสมอได้หลังจากที่นำไป สองศูนย์ แล้ววางยาว โรนัลโด้ เวนเวนซาร่าลงมาช่วยเกมรับ อ่าครับมาติดลิเวอร์พูลมาใหม่ครับฟาบิโย ขวางมาเคต้า ช่องหนีที่มาเน่ทางซ้ายโรเบอร์สันเล่นกับมาเน่ขึ้นมาเคต้าฟาบิโยมาแล้วดูครับเขาเร็วฟิมิโนออกมาที่มาเน่ที่เขาหามาเน่เจออัดเข้าไปไม่ได้ฟาครับแล้วแมนยูเต็ดจะย้อนคืนอาครับวางมาให้กับโรนัลโดแล้วตาวัดเร็วที่คาวานี่คืนจะให้กับโรนัลโด โอ้คาวานี่ โอ้จะชิงกันครับแมนยูยังได้อยู่ที่โรนัลโดมาใหม่แล้วชิปเข้ามาจะให้กับซานโชหรือผู้สกัดได้กลายเป็นแมนยูเต็ดครับเริ่มมา กดฝั่งของลิเวอร์พูลว่าง มาที่สุดท้ายของเกมลุคชอ เจอกับฟานไดลื่นลูกจอเกี่ยวได้อ่ะครับโรนัลโดในเขตโทษมีเชมเบอร์เลนอยู่โอ้โหทดเพิ่มหกนาทีครับเอาแล้วครับ ฝั่งลิเวอร์พูลดูจะ กำลังหายไปเหมือนกันนะครับเป็นแมนยูมา ได้กดดันช่วงท้ายแล้วก็เสียงเชียร์จากแฟนๆที่สนามด้วยนะครับเอาละครับ ฝั่งแมนยูมีเปลี่ยนส่งอเล็กซ์เทเลสลงมาแทนลุคชอครับ ช่วง ของการทดเวลา หกนาทีแล้วโอ้มาติดมีการบาดเจ็บด้วยนะครับ เปิดเต็มมุมมาจังหวะนี้โขกตั้งมาแล้ว ป๊อกบาเกี่ยวบอลยังไม่ออกครับฟานไดต้อง หัวเรียนที่ก่อนครับแมนยูกดดันมาใหม่บูโน่ บูโน่ พาย้อนกลับมาวารานครับให้มาที่ป๊อกบาหยอดมาแล้วที่ซานโชเกี่ยวได้แล้วซานโชซัดเลยครับโอ้โห โอ้เป็นจัดซานโชกับสามประตูต่อสองครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแซงลิเวอร์พูลได้ โอ้โห โอ้นี่ครับว่า เจอนำไปก่อนถึงสองประตูแล้วแมนยูมาแซงช่วงท้ายๆแบบนี้ครับได้ประตูจากจาดอนซานโชครับ โอ้โหมันยิงไม่ง่ายครับเลยแต่ว่าป๊อกบาเขาวางข้ามมาแล้วโอ้โหฟานไดไม่ทันครับแล้วซานโชครับมุมแคบๆครับ โอ้ยิงสวยมากครับ โอ้โหนี่มันแสกหน้าทางด้านอาริซงเบเกอร์เลยครับจาก จาดอนซานโชโอ้โหลงมานี่เป็นฮีโร่ของ แมนยูเต็ด ยิงให้นำแล้วครับเป็น สามสอง เดี๋ยวเดี๋ยวดูเวลาที่เหลือนะครับโอ้โหถ้าถ้าลิเวอร์พูลมา ตีเสมอได้ช่วงท้ายนี่เป็นสุดยอดเกมที่สุดมันนะมันจะเท่ากับเกมนัดที่แล้วเลยอ่ะครับแมนยูตอนนี้สกอร์รวมเป็นหกประตูต่อห้าครับแซงลิเวอร์พูลแล้วครับ โอ้โหอ่ะครับนาทีสุดท้ายครับแล้วก็จบเกมแล้วครับโอ้โห เจอกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อสองเป็นเกมที่สุดมันมากๆแล้วก็มี รอประตูจนนาทีสุดท้ายของการต่อเวลาเลยครับ โอ้ทดเพิ่มมาหกนาทีแล้วมายิงได้นะครับแม่ แมนยูเต็ดจากซันโชนี่ครับจบเกมก็เป็นเพื่อนร่วมอาชีพเดียวกันจับมือกัน ร่วม ยินดีแล้วก็มาปลอบกันแล้วครับเราก็อย่าทะเลาะกันนะครับดูกันเพื่อความบันเทิงสำหรับแฟนๆทั้งสองทีมส่วนตัวแอดมินเคารพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างมากนะครับแม้จะเป็นแฟนของลิเวอร์พูลว่าแอดมินชอบบรูโน่กับโรนัลโด้มากๆนะครับอย่างไรก็เพื่อนๆถูกใจฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe ติดตามช่องของเราไปด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องของเราต่อไปนะครับส่วนข้อผิดพลาดประการใดที่เกิดขึ้นต้องขออภัยแฟนๆทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ลิเวอร์พูลด้วยนะครับหากมีสิ่งใดที่ถูกใจหรือไม่ถูกใจแอดมินไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้แล้วก็ไม่มีเวทมนต์จะไปดลบันดาลให้ทุกท่านมาชอบแอดมินแล้วก็รวมกระทั่งการเกลียดชังนะครับซึ่งเราหวังว่าทุกท่านจะมีวิจารณญาณในการรับชมแล้วก็วิเคราะห์เนื้อหาที่เราจะทำให้กันเองนะครับแอดมินเป็นเพียงแค่ผู้ส่งสารเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็เราจะลากันไปด้วยไฮไลท์การสู้กันของสุดยอดเกมสุดมันศึกวันแดงเดือดผ่านเวอร์ชันของ Keng PC Gamer ทั้งสองนัดนะครับผมลากันไปด้วยไฮไลท์ดีๆแบบนี้เราเจอกันใหม่แมตช์หน้าครับมีความสุขในการรับชมฟุตบอลนะครับผมอาจจะพักไปสักช่วงหนึ่งให้เสียงหายกลับมาดีเดี๋ยวเรามีอะไรดีๆเพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆแน่นอนครับผมไว้เจอกันนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมสวัสดีครับ